สวัสดีค่เชนงค่ะจีมาที่สาภาพฟังเนาะค่ะ FC ฟ้าเนาะไชค่ะดึเจีเขาก็พึงจะลงช่องตัวเองเพราะว่าสมัยก่อนนี้มีแต่บอกเขาเนาะบอกค่ะโอ๊ย FC ว่าแม่นนะสอสอนี่เขาซื้อสี่สี่สองกันเยอะค่ะงวดนี้มาด้วยยังเทาว่งวดนี้ยังค่ะประมาณยี่สแปเลย ฉันจะปล่อยใกล้ๆหือว่าอมเมต์อยู่เนาะเพียงแค่ว่ารอบแรกที่เราสัมาผณ์กันน่ะเราไม่ได้ตามฮะลงวิจิตเองค่ะลงพิจิตเองเฟื่อเจนงเจม่าริสาใจคืนจะไปเอาถึงที่เลยเหรอแม่ค่ะก็ดีเหมือนกันนะเอาปังๆเลยค่ะแล้วเพื่อนจะให้เราสัมผษ์ไหมล่ะ ขออนุญาตก่อนค่ะการเสียงก็ได้เนาะมึงก็หนีเนาะหนีหนีร้อนไปเพิ่งเย็นหาที่อยู่ไปได้แล้วไม่อยากไม่อยากหาที่อยู่อีกเออเออเราเราไปเอาแต่ตัวเลขมาใช่ค่ะแต่ว่าท่านไม่ได้ให้ตัวเลขหรอกเป็นตัวหนังสือเมอนเิมตัวหนังสือเรามาตีเอาจะว่าท่านบอกเลขก็ไม่ได้เนาะท่านก็ให้จอจานสอเสือแล้วก็สอเสือ เขาูห้นาอะไอมให้มาสองรอบรอบแรกเออสอสอนอเออสามสองเอรอบที่สองอ่าก็จะเป็นจ้าจานสอเสือสอเสือรอบนี้ก็มีแนวทางให้เอซีก็ถ้าตัดเล่นสองสีก็ถูกค่ะอือแล้วแล้วพี่ว่าย้ายวัดทำไมถึงได้ย้ายคะก็ถูกปล่อยเกินเนาะแม่นเกินสามตัวตรงส <ะ>สามตัวตรงที่เป็นอักษรเนี่ยนะใช่ค่ะทำแล้เขาไปตีถูกตีถูกค่ะโอ้ก็คือถ้าวันหัวจะออกสมมติว่าหัวจะออกช่วงเย็นช่วงบ่ายนี่คือเหนื่อย,ยนะอะเนาะพ่ะท่านก็เขียนเป็นตัวเลขเลยว่าที่หน้่กุกติเลยค่ะให้เราอยากไปเอาแบบเป็นตัวเลขเลยหน้ากุกติเลยไงคะอะไรคิดว่าจะลงไปเองค่ะค่ะ จะลงไปวันไหนคะกทีน่าจะใกล้วันออกค่ะใกล้้วันออกเนาะส่วนมากท่านจะไปใก่อนจะไปก่อนประมาณวันอาทิตย์ล้วนจันนี่แหละค่ะจะได้ไปจะได้ลงไปส่วนมากเขาถูกกันเยอะสุดเท่าไหร่คะลูกศิษย์ท่านจนเจ้ามือไม่จ่ายเนาะเจ้ามือไม่จ่ายถูกกันหมู่บ้านน่ะใช่หลายแสนโทษขนาดคนเล็กๆน้อยๆนี่สามหมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ยค่ะ โค่นลสนแสนขึ้นเลยค่ะส,สุดยอดค่ะแต่ก็แปลกเนะาะจอจานจอเสือซอเสียนี่ก็ตีถูกแล้วอะ่ะต้าคนตีไม่ถูกนี่ถือว่าดวงไม่มีนี่ออแต่ว่าเอฟซีก็รออยู่รอกันเยอะอยู่เนาะใครที่รอให้พิมพ์ว่ารอไว้นะคะเจหน หรือว่าเจ๊มาริสาพาปัง <ฮา S 2> จะไปเอาด้วยตัวเองบ้านอยู่แถวพิจิตรพอดีใช่ค่ะดังจากพิจิตรเนะ<ฮ>าะแต่ว่าก็เคยชื่อไม่ได้เจหนงฝันว่ายังไงนะวันนั้นไปลานทำนะ่ะไปลานทำกลับมายกมือไหว้ก่อนกลับขอให้ตามไปเข้าปันอ,อยากถูกหวยอันนี้กลับมาถึงปู่เข้าปัน กำลังพ่วงเลยค่ะอืมทอนี้เพื่อนก็ขับถูกรเข้ามารับเลยเราก็บอกว่าไม่อยากไปด้วยแต่เรามันก็เลยปิดประตูก่อนรถมันเต็มมันก็ขึ้นไปมันก็พาขึ้นหอบนฟ้าเลยค่ะรถ <c oughs> นาะมองไปเป็นรถเรา <c oughs> เอา้ารถทะเบียนรถเราเบียนรถเราใช่มันจะไม่มาจะบอกหน้าจะมาค่ะจดจดทะเบียนนี่หน่อยได้ไหมคะ,ะเบียนรถ จดี๋ยวจ์มาเต็มเลยเดี๋ยวให้เอฟซีไปจับเอาอันนี้คือเจ๊เข้าฝันนะคะเอซแต่ว่าพระธุดงยังไม่ได้อักษรย่อมาเลยหกแปดอะไรนะห้าส5บสามสามสามให้เอฟซีไปจับเอาแล้วอะไรนะที่ว่าฝันอะไรนะที่เสืออะไรนะเสือจะเข้ากานค่ะวันนั้นเปลี่ยนเราลองหันหน้าสามอ่ะใช่ค่ะ นอ้เก้าสองหกแต่เรียน้ากคือมันออกไปแล้วสองเก้าก็ออกไปแล้วสองหกก็ออกไปแล้วทำไมเสือถึงมาล้อมหน้าบ้านนี่คือตอนแรกกับสารหันหน้าเข้าบ้านค่ะคราวนี้พี่เบิกซับ์มาอยู่ด้วยกันตั้งนานแต่ไม่เลยเข้าบ้านสักทีก็เลยเดินเข้าไปในบ้านก็เลยบอกว่าสารประภูมิหันผิดด้านก็เลยทําให้ใหม่หันให้เราใหม่อืมตอนนี้ ตอนนักลืนไปฝันอืมโอ้ยเสือนี่ร้องร้องไลมีตัวเดียวแต่ตัวใหญ่ตัวแบบครึ่งหน้าต่างเลยพยายามที่จะเข้าบ้านเราก็เลยบอกเหมือนมีลูกน้องอยู่ด้วยคนนึงเราบอกปิดประตูอืมตอนนี้เสือนะมันก็เลยเข้าของน้องคนนั้นแต่มันก้าวขาไม่ออกมันเข้ามาหาเราไม่ได้เพราะเราอยู่ในห้องไงคะอืมเราคิดว่ามันน่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วเขาทำให้เราเลยอ่ะคิดหน้าต่างสารผิด จะไหมฟอนได้หวยมามันจะออกย้อนหลังตลอดใช่ออกย้อนหลังค่ะอืงแมว่าจุดทุ่มเนี่ยได้มาสามตัวแต่งวดนี้ไม่ออกอีกงวดหน,นึ่งจะออกงี้ค่ะเป็น 69, 69ค่ะพี่69 69เลยใช่ไหมใช่มันเหลือ69ที่ยังไม่ออก69นี่มาจากไหนก็คือ29ออกแล้ว26ออกแล้วบาเลีที่ค่ะแต่ทะเบียนรถนี่ชอบ503อันนี้ฝันว่าขี่รถแล้วบิน รถบินได้เหาะเลยค่ะเหมาะได้เพื่อนขับเหมาะเลยยกขึ้นอีกนิดหนึ่งแอร์พอดีอันนี้ทะเบียนรถ085033ไปตัดเล่นเอานะคะส่วนทะเบียนบ้าน2926เต้เี้เขาบอกว่าเหลือ69ที่ยังไม่ออกเนาะต่ะอ่าก็คือพราธุดวงพี่ติดนี่ยังไม่ได้ใช่ไหมคะจะลงไปเองค่ะจะลงไปเองเลยสอนหย่อน ม้วนเลยนมารวงพิจิตเนี่ยให้มาสองมัวนนะคะเราเพิ่งติดตามเนาะเพิ่งติดตามได้สองมวนฐานครับแต่วันนี้ขอขอลงไปเองถ้ายิ่งใกล้วันนี้ถ้าเขียนในตัวเลขนี่อยากลงไปจับเลย่ะอืได้กลับบ้านด้วยเนาะใช่ค่ะครับพิจิตนะครับรอเอซีรอเยอะอยู่อยากได้อักษรย่อ เอฟซีทิธาอักษรยอนะจะนอเตียมพิม์รอไว้เด้อค่ะนาสิกใกล้ๆมือนเนาะคะ่ะช่วงนี้แม่ก็ไปทำมะกออยู่เนาะใช่ค,ค่ะจ๊ะก็ทำมะกอทั้งปีกเะสุงนะคะใช่ค่ะขอเบอร์โทรศัพทหน่อยเผื่อมีคนสั่งมะกอเนาะ,ะได้ได,ได้ได้ค่ะเบอร์ไหนคะใครจะสั่งมะกรอ061ค่ะ061บอกเลยครับ061307ค่ะ 3 7ค่ะ5037ค่ะ5037ค่ะ0613075037ค่ะโอ้ถามเลขได้แล้วก็สั่งมะกอได้ใช่ค่ะราคาช่วงนี้ไม่แพงถูกค่ะค่ะใครจะเป็นงานเป็นบุญสั่งเลยช่วยกันก่อนช่วงนี้ เรื่อยค่ะเอฟที่เวาแบบว่าเอฟทีบ่า FC บางคนเขาหาไม่เจอเขาเจอลิปปื่นก่อนนะเราก็ขอตามบ่อ,อยๆแล้วกันถ้านานๆมาทีมันก็จะอั้นก่อนนะคะต้องขอบคุณเจ๊นคลิปนี้พิมรอพาตุลุกไว้ก่อนเนะ้ออขอถ่ายรูป่อยค่ะจะขอถ่ายรูปคนแดงก่อนยกอันดบบาษนีดหนึ่งอ่ะ รูนิดนึงค่ะ